รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเอกนัฏหนุนดีพร้อม ยกระดับโลจิสติกส์ไทยลดปล่อยคาร์บอน ห้าจุดแปด พันตันต่อปี กระทรวงอุตสาหกรรมขับเคลื่อนนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรมไทยสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ ทันสมัย สะอาดสะดวกโปร่งใส โดยได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม พัฒนาอุตสาหกรรมไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด บี ซี จี Model หรือ Bio Circular Green Economy ด้วยการช่วยเหลือและยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ผ่านการกระจายสินค้าของสถานประกอบการภาคอุตสาหกรรมตามแนวทาง บี ซี จี Model ด้วยการพัฒนาให้สามารถเตรียมความพร้อมในการรับรองคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร พร้อมกับการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เช่นบริการขนส่งคลังสินค้า ศูนย์กระจายสินค้า ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศเป็นต้น คาดว่าจะขยายผลการยกระดับการบริหารจัดการโลจิสติกส์กว่า สองร้อยหก ล้านบาท และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกว่า ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ตันคาร์บอนต่อปี
กิจกรรมในวันนี้เองค่ะก็ ทางดีพร้อมนะคะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ย มีเรื่องของการยกระดับเรื่องของโลจิสติก supply chain ค่ะซึ่งในกระบวนการของโลจิสติก supply chain เนี่ยจะมีเรื่องของ outbound ก็คือภาคของการกระจายสินค้าหรือว่าเรื่องของการขนส่งค่ะซึ่งในจุดของการวัดตัวมูลค่าตรงช่วงของการขนส่งเนี่ยเราเล็งเห็นว่าเป็นจุดที่จะเกิดให้การปลดปล่อยมลพิษที่ที่สูงนะคะแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของการต้นทุนการผลิตจากตัวพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆก็เลยดึงเรื่องของการบริหารจัดการโลจิสติกโลจิสติก supply chain ในเรื่องของ บี ซี จี เนี่ยเข้ามาเชื่อมกับเรื่องของโลจิสติกทำให้ระบบการบริหารจัดการของสถานประกอบการต่างๆที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะมีตัวมูลค่าในเชิงของเศรษฐกิจที่สูงขึ้นแล้วก็สามารถลดต้นทุนได้มากขึ้นค่ะค่ะก็ตามนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมเองค่ะทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ให้นโยบายทั้งในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมในเรื่องของสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะก็มีการทำเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีเน้นในเรื่องของนโยบายในการที่จะ save เอส เอ็ม อี นะคะก็มีหลายๆภาคส่วนของอุตสาหกรรมเองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ทางดีพร้อมเองเนี่ยไปยกระดับแล้วก็กลุ่มที่เข้าร่วมในคราวนี้เองนะคะก็ยี่สิบห้ารายก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของ เอส เอ็ม อี ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะสร้างอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ค่ะตัวโลจิสติก supply chain เองเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายแล้วก็พยายามที่จะก่อให้เกิดตัว supply chain ในประเทศนะคะก็เรียนว่าเป็น ตัวเป้าหมายที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมทางดีพร้อมเองก็พยายามที่จะไปยกระดับให้เกิดตัวอุตสาหกรรมใหม่ในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดโลจิสติกเรื่องของคลังสินค้าอัจฉริยะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักของกระทรวงที่ได้ มี นโยบายในการยกระดับแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาในเชิงของนโยบายเองเนี่ยค่ะกระทรวงก็มีนโยบายในเรื่องของ ไมล์ สี่มิตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกระดับให้เกิดเศรษฐกิจในภาพใหญ่เติบโตได้อย่างยั่งยืนเองเนี่ยก็ต้องสามารถที่จะกระจายรายได้แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะก็ทั้งในในเชิงของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นไปตามรูปแบบของนโยบายที่กระทรวงกำหนดค่ะค่ะก็คาดหวังที่จะให้ภายใต้โครงการนี้นะคะที่เราทำ before after ไว้นะคะว่าเราสามารถที่จะลดตัวต้นทุนการผลิตในเชิงของโลจิสติกเนี่ยได้เจ็ดสิบแปดล้านบาทนะคะทีนี้หากวัดในเชิงของตันคาร์บอนค่ะเราทำได้ถึง หกพัน ตันคาร์บอนก็เทียบ ก่อนหลังนะคะก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในเชิงของตันคาร์บอนทั้งในเชิงของมูลค่าและหากผู้ประกอบการทั้ง ยี่สิบห้า รายสามารถขยายผลได้อย่างต่อเนื่องนะคะก็ตลอดทั้งปีเนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะยังไงทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะมีบริการดีๆหลายเรื่องตั้งแต่ที่จะพัฒนากลุ่มประชาชนทั่วไปให้เป็นสตาร์ทอัพนะคะและการพัฒนาให้สตาร์ทอัพเนี่ยสามารถพัฒนาตัว Product ต่างๆได้อย่างยั่งยืนมีเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมยกระดับกระบวนการผลิตให้มีผลิตภาพการผลิตที่ดีขึ้นมีในเรื่องของการที่จะทำให้กระบวนการในการตลาดนะคะสามารถ ออกตลาดได้ทั้งในภาพของ Modern Trade ทั้งในเรื่องของออนไลน์มีการเชื่อมโยงแพลตฟอร์มต่างๆรวมไปถึงการพัฒนาในเรื่องของต้นน้ำเรื่องของภาคการเกษตรทำให้เกษตรกรเนี่ยเป็นนักธุรกิจเกษตรมีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของภาคเกษตรอุตสาหกรรมที่ดึงศาสตร์ของอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาจับทำให้เกิดกระบวนการลีนในระบบอุตสาหกรรมแล้วก็มีผลิตภาพการผลิตที่ดีขึ้นค่ะ